สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งนาครับหว่านไว้ คือว่าจั่งซี้ก็บ่มีเกิด ข้าวก็ได้ ของพี่น้องคือกันอยู่บ่ครับ ส้มทงส้มนา หน้าหว่านสมัยใหม่ หม่องเกิดก็เกิดครับงามดี อันคลองนี้ มามามัดเป่งน้ำครับแต่สมัยเพิ่นน้ำหลาย แต่ว่าอันที่แรก เอารถ ไถเดินตามรถอีแตกตะเฮามา ไถเป่งน้ำออกไป เทื่อสิอ้อมเกือบใจขาดมันขี้ตมเลิกหลาย ไถออกแล้ว เขาก็บ่เกิดหรอกพี่น้องเอ้ยมันเน่าเนี่ยเม็ดข้าว ตุปุติปิอยู่มันเน่าแล้วมันก็บ่เกิด คือจังซี่ก็ได้ สิได้มา ดำแล้วครับพูน เบิดอยู่ดอกเศร้ามัด เฮ็ดนาก็ยากอยู่ครับลำบากแน่อยู่มาคิดเบิ่งกัน เฮ็ดนาก็ได้ว่าแม่นเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแต่ละอย่างก็ยากเบิดเนาะครับเนาะพี่น้อง เรื่องราคาก็บ่เว้าฮอดดอกเอาพอได้กินก็พอแล้วแต่เพิ่นสิซื้อสิขายให้ คือจั่งซี้ก็บ่เกิดเด้อครับพี่น้อง เลาะส้มทุ่งส้มนาก็ได้บ้านพี่น้องคือกันอยู่บ่ครับ น้ำบกแต่ว่าข้าวบ่เกิดครับ อันเพิ่นเกิดก็กอใหญ่แล้วครับพู้นตุปุติปิเลย อันเพิ่นบ่เกิดก็บ่เกิดครับอันเกิดก็โอ้ยเป็นตาออนซอนครับเบิ่งแหน่ กอบักใหญ่ครับอันเพิ่นเกิดก็ได้เป็นตาออนซอนอยู่ อันเพิ่นบ่เกิดก็เท่านั้นครับ ถือว่าให้กำไรพวกรถเกี่ยวเนาะครับเนาะหม้องเพิ่น จั่งซี้ก็ได้ บ่มีข้าวเพิ่นก็นับเอาคือเก่าเดะในบริเวณไร่นาเพิ่นว่า ก็ให้เพิ่นไป ปีนี้เพิ่นแฮ่ง ว่าน้ำมันแพงสิขึ้นค่าเกี่ยวก็บ่จัก ค่าเกี่ยวก็ขึ้น ตามกาลเวลามันน้ำมันมันขึ้นเพิ่นว่า บ่เทื่อข้าวแต่เราจักเพิ่นสิซื้อให้โลจักบาท วางนี้ก็ได้ สู้ต่อไปครับชาวนา บ่เฮ็ดนาก็บ่มีแนวเฮ็ด จักสิไปเฮ็ดหยัง หารับจ้างรับบายไปกรุงเทพกรุงไทยไปลูกหลานก็ได้ ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็เลาะทุ่งเลาะนาไปจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป คันพ่อแม่ได้ขายข้าวแพง ลูกเต้าผู้อยู่กรุงเทพเพราะว่า เงินบ่เหลือดอกซื้อข้าวกินก็บ่อยากพอเพราะว่า มันโลดกลับกันเบิดคุทาง โอ้ยกอนี่เป็นตาออนซอนเด้พี่น้อง คือโพดแท้ เบิ่งแหน่ครับคันผู้เพิ่นเกิดโดน ก็เป็นตาออนซอนนี่ ถ้าน้ำมาครับเทื่อนี้ว่างหันน้ำหลายโพดเป่งออก อันนี้ก็หลูลงกลางไร่โอ้ย มันก็บ่ได้ มีน้ำขังแล้วเนาะครับเนาะ น้ำหลายหนึ่งหันมาเป่งออกหว่านใหม่ มาเทื่อนี้ ข้าวเกิดแล้วฝนหนีครับเทื่อนี้ น้ำบ่มีเหลืองดีครับเทื่อนี้ ถ้าฝนครับเทื่อนี้ พาชมทุ่งครับมื้อนี้พี่น้อง พาชมทุ่งชมนาครับ อีสานบ้านเฮา แนมไกลๆก็งามดีครับเข้าใกล้ๆก็เป็นกังวางกิ่งวิง อ้าวสวัสดีครับผม ติดตามกันไปเด้อครับพี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้กัน เฮ็ดใหม่เฮ็ดคลิปก็ได้ ผมก็เลยบ่ทันได้มีอันดีๆที่มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง มื้อหน้ามื้อในก็สิหาคิดอันดีๆเป็นตาหัวตาหัวม่วนๆมาสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับ